วีซ่าที่จะเข้ามาในเกาหลีใต้ มีแค่วีซ่าแต่งงาน Work Permit และวีซ่าท่องเที่ยว C3 นะครับผม มื้อนี้สีมาเว้า ข่าวๆว่าคนที่อยากจะเข้ามาเกาหลี มีวีซ่าอะไรบ้างที่จะเข้ามาเกาหลีได้ในณตอนนี้นะครับผม อันนี้ ผมก็ได้ ข่าวมาจากคุณคาปูชิโนวิปครีมนะครับผมเป็นเพื่อนสาวที่เป็นเพื่อนกันใน Facebook ผมก็เลยขอแชร์ขอแชร์ด้วยครับเด้อก็เลยว่าจั่งซี้ รายละเอียดมีเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่น้องนะครับสำหรับคนที่อยากมาเกาหลีกะ ฟังสักนิดหนึ่งนะครับผมมื้อนี้ฟังจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อก่อนตัดสินใจนะครับเด้อ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ มื้อนี้ออกมาทงไฮ่ทงนาครับพี่น้องมาหาเลาะไฮ่เลาะนานี่เถียงนาน้อยคนเกาหลีเพิ่น เถียงนาน้อยนะครับฮ้างแล้วบ่มีคนมาอยู่ ตะกี้มีผู้เฒ่าๆผู้เฒ่าๆ70 80กว่าปีพากันมาอยู่มากินข้าวกินหยังอยู่นี่ยามมาไฮ่มานานะครับ บัดนี้ฮ้างแล้วบ่มีคนมาอยู่เลยมีแต่ขวดเหล้าเปล่า <laughs> มื้อนี้ก็เลยสิมาเว้านี่คุณคาปูชิโน่เพิ่นแชร์มามื้อเช้านี่แหละผมก็เลยว่าขอแชร์ได้เด้อครับเด้อเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องคนไทยเพราะว่าเห็นถามผมมาหลายว่า เขาจะเปิดประเทศตอนไหนจะไปได้ตอนไหนวีซ่าตอนไหนผมก็บ่รู้ ก็มันก็บ่รู้เนาะจักสิว่าจังไดผมก็เป็นคนงานคนหนึ่งผมก็บ่ได้เฮ็ดงานอยู่สถานทูต ผมก็บ่แม่นรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศอิหยังต่างๆบ่แม่นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขผมก็บ่รู้เลยผมก็เป็นคนงานคนหนึ่งนะครับพี่น้อง ก็พอดี เพิ่นมีข่าวมาผมก็เลยมาอ่านสู่พี่น้องฟังเพิ่นเขียนมาว่าจั่งซี้นะครับผมเอาฟังนะครับฟัง อ่านนะคะคนที่กำลังจะมาเกาหลี ขอวีซ่าจากสถานทูต ตรงถนนรัชดาก่อนนะคะ ขอวีซ่าให้ผ่านก่อน <laughs> ต้องไปขอวีซ่าจากสถานทูต ที่รัชดาก่อน ตื่นเบิด มาจากไหน <laughs> คนเวียดนามมาเรียนออกกำลังกายหากว่ากูก็ตื่น <laughs> ต้องไปขอวีซ่าให้ผ่านก่อนนะครับเด้อก่อนสิมาได้นะครับผม วีซ่าที่เข้าเกาหลีใต้ ได้มีแค่วีซ่าแต่งงาน Work Permit และก็วีซ่าท่องเที่ยว C3 นะครับผม รายละเอียดก็คือ เขาก็บอกว่าจั่งซี้นะครับเพิ่นเขียนมาแบบนี้สำหรับวีซ่าท่องเที่ยว C3 ไปหารายละเอียดกันเอาเองนะครับผมก็เคยพูดไปแล้วคลิปก่อนๆนู้นนะครับว่า วีซ่า C3 มันคืออย่างไรกับวีซ่าแต่งงานกับคนเกาหลีแต่งกับคนไทยนี่แหละนะครับผมกะลองไปศึกษาหาความรู้กันเอาเองแล้วก็ Work Permit ก็คือจังเหมือนหน้ามา E9 นี่แหละที่มากับ EPS ประมาณนี้นะครับพี่น้องนะ แล้วก็ เพิ่นก็เลยบอกว่าถ้าเจอคนไหนบอกว่า ทำวีซ่าเข้าได้ เดี๋ยวอ่านใหม่ นี่แหละ คันอ่านไทยก็เป็นจังซี่แหละ ถ้าเจอคนไทย ถ้าเจอคนไหนบอกว่าทำวีซ่าเข้าได้เลยผ่านชัวร์ นั่นคือติด ตม. แน่นอนค่ะ ฟังอีกรอบนึงก็ได้ ว่างั้นอ่านติด ถ้าเจอคนไหนบอกว่าทำวีซ่าเข้าได้เลยผ่านชัวร์ นั่นคือติด ตม. แน่นอนค่ะ วีซ่า C3 ตอนนี้สำหรับคนที่มีความจำเป็นต้องเข้ามาเกาหลีจริงๆ ค่ะ คือคนที่มีความจำเป็นที่สุดถึงจะมาได้นะครับ สำหรับวีซ่า C3 ไปหาข้อมูลกันเอาเองนะครับเด้อ เพราะว่าผมรายละเอียดลึกๆ นี่ของวีซ่า C3 วีซ่าแต่งงานนี่ต้องไปหาค้นคว้ากันเอาเองนะครับพี่น้อง เพิ่นเขียนมาแค่นี้ ผมก็จะอ่านแค่นี้ ผมจะไม่ขอวิจารณ์อะไรมากมายนะครับผม ตอนนี้ใครเข้ามาแล้วไม่มีคนรู้จักที่เป็นคนเกาหลี ไม่มีที่อยู่ในเกาหลี ไม่มีซิมเกาหลี ก็ต้องซื้อซิมก่อนเข้ามานะคะ ฟังเด้อครับเด้อ ผมก็สิอ่านเป็นภาษาไทยนะครับผม และไม่สามารถนอนที่โรงแรมได้ ต้องไปกักตัว ต้องไปที่กักตัวของรัฐบาล พร้อมค่าใช้จ่ายประมาณ 50,000 บาทนะครับผม กะ 2,100,000 วอนน่ะ ผมเคยเว้าไปแล้ว 2,100,000 วอน คิดเป็นเงินไทย ณ ตอนนี้ 53,000 บาทครับผม เตรียมมาด้วย ใครที่มีเงินอยากจะมาเที่ยวเกาหลี เตรียมเงินค่ากักตัวมาด้วยนะครับ 50,000 กว่าบาทนะครับ แต่ละคนนะครับผม นะ ก็คือใจความของข้อนี้คือว่า ถ้ามีผู้ใดมาชักชวนเจ้าว่า ข้อยสิพาเจ้าเข้าไปได้ 100% อย่าเพิ่งไปเชื่อนะครับ ที่เขาเขียนมานี่บอกว่าคุณติด ตม. แน่นอนว่าซั่น แต่ว่าถ้าเข้ามาแล้ว คุณบ่มีซิมการ์ด คุณต้องได้ซื้อซิมการ์ดก่อนจะเข้ามาได้ เพราะมันต้องได้โหลดแอปนู่นแอปนี่ แอปโคโรนา โคโรนา หลายอย่างมาก ขนาดคนที่มากับ E9 ต้องได้เซ็นเอกสารถึงแปดอย่าง แล้วสิเอาของเข้ามานี่ คนที่มาถูกต้องตามกฎหมายก็ตามแต่ ของกินของอยากให้ระวังมากๆ ขนาดคนอร์หมูก้อนเขาก็เอาออกหมด และก็เซ็นด้วยครับว่าคนนั้นคนนี้เอานู่นเอานี่มา ให้ระวัง เดี๋ยวสิหาว่าผมตั๋ว ผมเคยบอกแล้วว่าของห้ามเอามาเกาหลีนี่ มีคนมาด่าผมคักอยู่ สุดท้ายแล้วเข้ามาบ่ได้ก็หลายคน แล้วแต่เขาจะสุ่มตรวจ เจ้าอาจจะซวยได้นะครับพี่น้องนะ อันนี้เสริมเล็กๆ น้อยๆ <laughs> เสริมหน่อยนึงนะพี่น้องเด้อ ตอนนี้ใครเข้ามาแล้วไม่มีคนรู้จักที่เป็นคนเกาหลี ไม่มีที่อยู่ในเกาหลี ไม่มีซิมการ์ดเกาหลี ก็ต้องซื้อซิมก่อนเข้ามา และไม่สามารถนอนที่โรงแรมได้ ต้องไปกักตัวที่ของรัฐบาล พร้อมค่าใช้จ่าย 50,000 บาท ฟังนะครับผม ฝากแชร์ไปให้พี่ให้น้องบ้านเฮา เห็นผู้ใดไปชวนว่าไปได้มาได้ เขาใกล้จะเปิดแล้วนู่นนี่นั่น ก็ลองแชร์คลิปนี้ไปนะครับผมนะ สำหรับคนที่ขัดผลประโยชน์ก็สิเข้ามาด่ามากดดีสไลค์ให้ผมอยู่ละ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับผม ไม่เป็นไร ส่วนเอเจนซี่ที่บอกพร้อมเทรนตอบคำถาม ตม. คุณรู้เหรอคะว่า ตม. จะถามอะไรในวันนั้น ระวัง ตม. จะถามนะครับว่าโรคโควิดยังไม่หาย แล้วคุณมาเที่ยวจริงเหรอ นะครับผมนะ ตม. อาจจะถามคุณได้ว่าโควิดยังไม่หาย คุณบินมาเที่ยวจริงๆเหรอ เขาสิถามเจ้าแบบนี้นะ เพราะเกาหลีตอนนี้ยังมีคนติดเชื้อทุกวันนะครับ มื้อนี้ก็ 22 คน เอ้ย วันนี้ 26 คน บวก 26 มาจากต่างประเทศ 22 คนนะครับผม <laughs> มาจากต่างประเทศ 22 คนน่ะ เอ้า เจ้าคิดว่าเขาสิให้เข้ามาง่ายๆบ่ ฟรีวีซ่านี่ ขนาดมาถูกต้องนี่ กักตัวอยู่ในโรงงาน หรือบางทีก็ไปกักตัวที่ของรัฐนะครับผม กับผมบ่ได้ว่าบ่อยากให้พี่น้องมา เพราะมีคนมาคอมเมนต์ผมบอกว่า ผมฟังเจ้าเว้ามาหลายคลิปแล้ว เจ้าคือสิบ่อยากให้คนไทยมา เจ้าเว้าคือทรงบ่อยากให้คนไทยมา เป็นหยังผมสิบ่อยากให้คนมาหาเงิน ถ้าผมบ่อยากให้คนมา ผมบ่ไปแนะนำหมู่เจ้าดอกว่าไปสอบมาจั่งซั้น สอบมาจั่งซี้ เทคนิคการสอบ ไปสมัครจั่งซั้นจั่งซี้ มาแนะนำ ผมสิไปแนะนำหาอิหยังครับผม ผมอยากให้พี่น้องคนไทยมาเปิดหูเปิดตา มาหาประสบการณ์ มาหาความรู้ มาล่าเงิน บ่แม่นว่าให้มาหาแต่เกาหลี ให้ไปประเทศใดก็ได้ ถ้าคิดว่ามันจะดีกว่าอยู่ที่เฮาอยู่ปัจจุบัน ผมบ่ได้กีดกันผู้ใด ผมสิไปกีดกันหมู่เจ้าเฮ็ดอิหยัง หมู่เจ้าบ่ได้มาแย่งงานผมนี่ โรงงานผมก็สิเจ๊งมื้อใดยังบ่รู้อยู่ <laughs> นะครับ งานสวนก็บ่ได้เกี่ยวกันกับผมอยู่แล้ว ไผสิเข้ามาไปไสมาไสบ่เกี่ยวกับผม ก็อยู่ที่ตัวไผตัวมันนะครับพี่น้อง บ่นเว้าว่าเจ้าย้านคนมา คือสิบ่อยากให้คนมาเนาะว่าซั่น คล้ายๆว่าผมย้านคนได้ดีมัน โอ้ย เงือดหลาย บ่มีนะครับผม ผมมาให้ความรู้ มีหยังก็มาฝากมาแชร์พี่แชร์น้องซื่อๆ ก็ลองแชร์ให้พี่ให้น้องฟังเบิ่งนะครับ พี่น้องให้พิจารณาเอา ผมบ่ได้มาตัดสินใจผู้ใด ก็พิจารณาเอานะพี่น้องเด้อ และก็ตอนนี้เกาหลียังไม่เปิดฟรีวีซ่านะครับ ตอนนี้เกาหลียังไม่เปิดฟรีวีซ่าให้คนไทยนะคะ และยังไม่มีกำหนดว่าจะให้ฟรีวีซ่าอีกตอนไหน ฟังชัดหรือเปล่าครับ ถ้าไม่ชัดผมจะทวนอีกหนึ่งรอบนะครับผม ตอนนี้เกาหลียังไม่เปิดฟรีวีซ่าให้คนไทยนะคะ และยังไม่มีกำหนดว่าจะให้ฟรีวีซ่าอีกตอนไหนค่ะ สองรอบแล้วบ่ถ้วนแล้ว แล้วก็บ่มีซับให้พร้อมบ่มีเวลา ผมบ่มีเวลานะครับผม ตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเกาหลีเลยนะคะ ย้ำตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเกาหลีเลยนะคะ ถ้าคุณเข้าประเทศมาตอนนี้ความเสี่ยง 100% ค่ะนะครับ ผมก็เลยบอกว่า โอ้ อยากแชร์จังเลยครับจังซี่นะผมก็อยากแชร์ผมว่าแค่แชร์ข่าวสารให้พี่น้องคนไทยเราได้รับรู้เลยพี่จะได้ไม่ถูกหลอกนะครับ เจ้าของกระทู้เพิ่นก็เลย เสริมมาจังซี่นะครับ พี่น้อง หลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของพี่น้องคนไทยเฮานะครับว่าจะตัดสินใจแบบใด ที่ผมมาเว้าอยู่นี่ ผมบ่ได้บอกว่าพี่น้องคนไทยต้องมาเชื่อผมนะไม่เชื่อก็ลองดูได้นะครับผมมาลองเบิ่งก็ได้ ผมอยากให้มันหายจากโลกนี้ไอ้โควิดนี่ เพราะว่าตอนนี้ทั่วโลกลำบากมากกับโรคโควิดนะผมไปคุยกับคุณป้าคุณลุงที่เพิ่นอยู่ประเทศนี้มา20 ปีแล้ว ผมเอาถั่วฝักยาวไปฝากคุณป้าคุณลุงอยู่เฮาใกล้กันกับของสาวตุกี้เพิ่นเอาบักอื้อน้อยมาให้ผมว่ามันประมาณ 5-6 กิโลครับผมก็เลยนั่งคุยกัน เพิ่นบอกว่าบ่เคยเจอเรื่องแบบนี้ เพิ่นก็จะกลับบ้านเพิ่นก็บ่ได้กลับจักเทื่อนะแล้วญาติของเพิ่นบ่แม่นญาติหรอกคนอยู่เฮาใกล้กัน เพิ่นก็จะกลับคือกัน เที่ยวไปรายงานตัวทุกเดือน เพราะว่าคือไปรายงานตัวแล้ว แต่ไม่มีเที่ยวบินก็ต้องไปรายงานตัวที่ตม.ในเขตที่ตัวเองอยู่ ทุกเดือน ไปขอต่อที่จะอยู่ในเกาหลีอีก เขาก็ให้มาครั้งละ30 วัน 30 วัน 30 วันต่อครั้งหนึ่งนะครับ ต้องได้เที่ยวไปต่อ การไปแต่ละครั้งก็ต้องเสียเงินไปนะครับ พี่น้องเสียเงินค่ารถค่าหยังไป ถ้าคุยกับเขารู้เรื่องก็บ่จำเป็นต้องใช้ล่าม ถ้าเขาเคยไปครั้งหนึ่งแล้ว ไปเองก็ได้นั่งรถเมล์รถหยังไปก็ได้บ่จำเป็นต้องนั่งแท็กซี่บ่จำเป็นต้องพาล่ามพาหยังไป แต่ว่าก็เสียเวลาคือเก่านะครับพี่น้อง คือตอนนี้ก็เข้าก็ยากออกก็ยาก แล้วก็มีข่าวแว่วๆมาก็มีคนแชร์มาว่า ตอนนี้เขากำลังพิจารณาว่าไม่ให้มีการกักตัวในเกาหลีใต้แล้วนะก็เป็นแค่การพิจารณาเขาก็คุยกันนะครับ แต่ว่าขอให้คุณเข้ามาให้มันได้สากลจะฟ้าวไปเว้าเรื่องกักตัว อันนี้คือบางคนคอมเมนต์ <laughs> ผมก็คิดคือคนอยู่ว่าให้เขามาได้สากลให้เขามาได้สากลเรื่องกักตัวนั้นมันยังมีความจำเป็นที่ต้องกักตัวอยู่นะครับยังมีความจำเป็นที่ต้องกักตัว เพราะว่าเมืองไทยเฮาก็มีโควิดอีกแล้ว คุณมั่นใจจังไดว่าประเทศเฮามันปลอดภัย เขาบ่มีความมั่นใจดอก เพราะว่ามันติดออกมาจากต่างประเทศ เอาขนาดมื้อนี้เอา มื้อนี้ 20 22 26 คนบ่คือจั่งใด ติดมาจากต่างประเทศนะครับพี่น้อง มันหลายคนนะ ติดจากต่างประเทศนะ ที่เขามาเกาหลีนี่ ที่ผมไปอ่านเบิ่งนะ ติดจากต่างประเทศส่วนหลายนะครับพี่น้อง ก็เลยว่า จะให้เขามั่นใจนี่ น่าจะยากอยู่ครับพี่น้อง น่าจะยากอยู่ นี่วันที่ 19 นี่ วันที่ 19 กรกฎาคม 2563 มีผู้ติดเชื้อสะสม 13,745 คน บวกเพิ่มมา 34 คน จากต่างประเทศ 13 คน ในประเทศ 21 คน คือมื้อวานนี้ และวันนี้วันที่ 20 กรกฎาคม 2563 มีผู้ติดเชื้อสะสม 13,771 คน บวกมา 26 คน จากต่างประเทศ 22 คนนะครับ ในประเทศแค่ 4 คน เพราะฉะนั้นแล้ว จะให้เขาประมาทว่ามีการกักตัวนี่ ผมว่ายากนะครับ นะ ก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่ ก็พิจารณาเอา บ่จำเป็นต้องมาเชื่อผม บ่จำเป็นต้องมาเชื่อผม ผมก็เป็นแค่คนงานคนหนึ่ง ผมบ่ได้มีสายข่าวอิหยังต่างๆ ในสถานหยังก็แล้วแต่ ผมบ่รู้ ผมก็ไปอ่านเพิ่นมาคือกันนะครับพี่น้อง สำหรับคนไทยที่ถามผมมาหลายๆ ก็ขออนุญาตตอบในข้อนี้ก็แล้วกันนะพี่น้องเด้อ ให้พิจารณาเอา ให้คิดเอา เห็นใจพี่น้อง บ่อยากให้เสียเงิน ผมถืกตั๋วถืกหลอกมาคักแล้ว ผมบ่อยากให้พี่น้องคนไทยเฮาถืกตั๋วถืกหลอกคือกันนะครับพี่น้อง เห็นใจกันครับพี่น้องคนไทยเฮา ยามทุกข์ยามยากจั่งซี้จะไปหาตั๋วกันเถาะ เอาความจริงมาเว้ากัน มันเข้ามาบ่ได้ก็คือเข้ามาบ่ได้นั่นล่ะ เฮาต้องเอาความจริงคุยกัน ถ้ามันฮู้ทีหลังมันบ่แฮปปี้กันนะครับพี่น้องคนไทยเฮา จะไปหาหลอกหาต้มกันนะพี่น้องเด้อ ฝากจักหน่อย มื้อนี้สนอง วรรณษาฝากพี่ฝากน้องไว้แค่นี้ ถ้าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ได้ ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจสนอง วรรณษาตลอดมานะครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้ผมตลอดมา จั่งใดก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิด หาเงินหาทองให้มันคล่อง กะให้โรคโควิดนี้หายจากโลกนี้ไป ให้พี่น้องทุกคนเฮาได้แฮปปี้ กลับมามีการมีงานคือเก่า ซึ่งบ่รู้ว่าจะเป็นตอนไหนกะ ผมก็ยังลุ้นคือกันนะครับพี่น้องนะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยกันทุกคนนะครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้ย เถียงนาน้อยแม่พี่น้องเอ้ย เถียงนาน้อยคอยนาง แต่กี้มีคนมาอยู่เด้ เดี๋ยวนี้มีแต่ขวดเขียวๆ ครับ มีแต่ขวดเขียวนำหมู่นี้ แต่กี้ผู้เฒ่าสองคนเพิ่นมาพากันมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่นี่ล่ะ แต่ว่าบ่เห็นมาเฮ็ดกัน เพิ่นมาอยู่ แต่ว่าเพิ่นมาแล้วเพิ่นกลับ เพิ่นบ่ได้มาอยู่มาหยังคือเก่าจั่งซี้นะ นะครับผม มื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ